มีคนเป็นทั่วโลกถึง 5 ล้านคน
อืม
เสียชีวิตเกือบ 3-4 แสนคน แต่ข่าวที่เป็นกระแสตอนนี้คือการจากไปของ
นางเอก F4 แต่ว่านางเอก F4 รุ่นแรก มันมีหลายรุ่นหลายซีรีส์มาก
ปี 2001
2001
รุ่นแรกต้นฉบับ
รุ่นวัยหวาน
อ่า
สังเกตทรงผม ผมจะเรียกทรงปอยหวาน
อ่า ใช่ครับ แล้วก็จะมีสันช่ายมีสันช่ายหรือต้าเอสนะฮะมีเจอรี่
<laughs> ครับ ครับ เจอรี่ใครอีก
เจอรี่ แล้วก็ต้าหมิงซื่อ
ตั้งหมิงซื่อเหรอ
มีแมนเนสนะครับ
อ่า อ่า
มีอีกคนหนึ่งเพราะเขามีผู้ชาย4คน
ใช่
น้องผู้หญิงที่ชื่อต้าเอสเนี่ยเขาก็ไม่สบาย
ครับ ไอ้ที่เป็นข่าวเมื่อต้นปีใช่ไหมฮะ
เป็นข่าวใช่ แล้วเขาก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ครับ
ปุบปับปุบปับ
อืม
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออสาเหตุเพราะอะไรเพราะคือผมเห็นคร่าวๆแต่ผมไม่ได้อ่านละเอียดเท่าไหร่
ครับ
รู้สึกว่าคือน้องเขาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีอาการเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้ยังไง
ครับ ครับ คืออย่างนี้โค้ชเอกคือว่าวันที่ 29 มกราเนี่ยต้าเอสกับครอบครัวเนี่ยบินจากไต้หวัน
ครับ อ่าฮะ
ไปญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นที่ว่าเนี้ยก็คือไปนอนอยู่ที่ฮาโกเนะ วันที่2ก็คือไปอยู่ 29 วันที่ 30อ่ะเริ่มมีการไอหอบหืด
อ่า
แต่รายงานข่าวก็บอกว่าก็ยังไปแช่
ออนเซ็น
ยังแข็งแรงแช่ออนเซ็นให้ตัวอุ่นได้อยู่แต่อาการไม่ดีขึ้น
อ่า ไปญี่ปุ่น
31 มกราเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นก็เลยไปโรงพยาบาลในฮาโกเนะแต่ว่าต้องบอกว่าหิมะตกหนัก
ครับ อืมสภาพแวดล้อม
นะครับคุณหมอนะครับพยาบาลเครื่องมือที่โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ระดับใดเราไม่ทราบ
ครับ
ก็วินิจฉัยอาการไม่ได้ แต่รู้ว่าอาการหนัก
น่าจะเป็นถ้าเกิดฟังจากเนื้อข่าวน่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ขนาดเล็กผมไม่ได้ขนาดใหญ่
ครับขนาดเล็ก
ถ้าเกิดเป็นในเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าเห็นรูปโรงพยาบาลในก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เหมือนบ้านหลังใหญ่หน่อย
ครับ
ก็เครื่องมืออาจจะไม่พร้อมนะครับเลยไม่กล้าวินิจฉัยแต่อาการไม่ดี
ครับ อ่า
ทางโรงพยาบาลทางที่ฮาโกเนะก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ไม่แน่ใจว่าส่งเข้าโตเกียวหรือส่งไปที่ฮอกไกโดนะครับ
ครับ อ่า
แต่ว่าอาการเนี่ยก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
และวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
หลายคนที่เคยได้ยินมานะว่าสายพันธุ์เอคืออะไรยังไง
หมอก็จ่ายยาพักผ่อนนะครับ
ครับ
กลับมาพักผ่อน
อ่า
ผมเคยเป็นสายพันธุ์ A แอดมิดไปหมดไปเกือบแสน
อ่า หนักเลย
หลายปีแล้ว
หลายปีนะฮะ
ในแล้วครับ หมอบอกติดไข้หวัดใหญ่ วิเคราะห์ก็ อยู่ 7-8 วันเลยเนาะ
ตรวจ พยายามตรวจหาอาการหาเชื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่มันไม่ใช่ นี่ไม่ใช่โรคใหม่นะ ไม่ใช่โรคอุบัติใหม่ เป็นโรคเป็นนานแล้ว
ครับ
แล้วก็วันที่1 กลางคืนดึกวันที่1 กุมภาเนี่ย ต้าเอสอาการทรุดหนักนะครับ
อือฮึ
ไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เช้าวันที่2 คือคืนวันที่1อ่ะ ไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งวันที่ 2 เสียชีวิต
ครับ
7 โมงเช้า
ไวมากเลยนะ
ไวมาก ก็นับไปครับ 29 30 31 1 2 5 วัน
5 วันอา
5 วัน ซึ่งไข้หวัดตรงนี้โดยปกติ ถ้าคุณแข็งแรงดี
ครับ
ร่างกายสู้ได้
ครับ
ก็จะมีการรุมๆเล้าๆ ไม่สบายปวดตัว แล้วก็ค่อยๆหาย
อา
แต่ถ้าเกิดคุณมีโรคเดิมอยู่แล้ว ซึ่งในข่าวเนี่ย ต้าเอสเนี่ย เขามีโรคติดตัวประจำตัวอยู่แล้ว เรื่องโรคระบบหายใจหอบหืดหรือ
อา โอ้
อยู่แล้วซึ่งสุขภาพอาจจะแข็งแรงในช่วงที่มาแต่มีโรคก่อนหน้านั้นแต่ไม่ได้ป่วยเรื้อรังมาทีนี้จากไทม์ไลน์ที่ว่าเนี่ยไข้หวัดสายพันธุ์เอน่ากลัวตรงไหนตรงที่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณแข็งแรงดี
อ่าฮะ
ก็ต้องต่อสู้ด้วยภูมิแต่ถ้าคุณมีอาการเดิมอยู่แล้วเบาหวานความดันหัวใจ
อืม อืม
หอบหืดนะครับแล้วเราอยู่สถานการณ์ที่อากาศเย็น
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ฮาโกเนะเนี่ยการเดินทางก็ลำบากแล้วก็
ครับ
หิมะก็เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนรถอยู่แล้วรถขับไม่ดีก็สไลด์ตามถนนรถตกภูเขา
อืม ค่อนข้างการสัญจรลำบากละ
ลำบากลำบาก
เบื้องต้น อ่ะกลับมาก่อนไข้หวัดที่คุณบอกว่าคือไข้หวัดสายพันธุ์เอมันแบ่งยังไงบ้างครับไข้หวัดมันเป็นไข้หวัดใหญ่เนาะมีการรณรงค์ฉีดวัคซีน4สายพันธุ์ไข้หวัด4สายพันธุ์ผมไม่รู้ว่าไข้หวัดใหญ่คือหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่คุณพูดถึง
ครับ ครับ ไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคตามฤดูกาล
อ่า
เราควรจะไปฉีดวัคซีนทุกปี
ครับ
ก่อนที่จะถึงหน้าฝน
อ่าฮะ
แสดงว่าถ้าเราฉีด พฤษภา
ครับ
ฝนยังไม่มา
อ่า
นะครับ พฤษภาถึงธันวา
ครับ
ฝนตกแฉะมีหวัดแพร่
อ่าฮะ
ธันวาไปญี่ปุ่นหิมะตก
ครับ
เย็นเขาแพร่กันเรามีวัคซีนแล้วร่างกายเราปลอดภัย
อ่า ถือว่าภูมิคุ้มกันเราใช้ได้
ควรจะต้องฉีดก่อนถึง ฝนปีถัดไปงั้นก่อนพฤษภาเนี้ยวันนี้เดือนกุมภาใช่ไหม
ครับ
ต้องไปฉีดให้ได้
อ่า
เข็มหนึ่งไม่เกิน 2,000 บาท
อืม
2,500 ไม่เกินโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ
ครับ
เพื่ออัปเดตไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ๆ
อ่าฮะ
ซึ่งนั้นอาจจะมี H1N1
อ่าหนึ่ง
สายพันธุ์ A
ครับ
H3N2
สอง
นะครับก็คือไข้หวัดสายพันธุ์ A ที่มาจากสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม
อ่า
แล้วก็
อือฮึ
H5N1 ก็คือการระบาดจากนกสัตว์ปีกนกเป็ดไก่สู่คน
ครับ อ่า
ที่ไปสัมผัสขี้นกขี้เป็ดขี้ไก่
อ่าฮะ
พวกที่ขนถ่ายเนื้อสัตว์หรือไปตามสวนสาธารณะ
ครับ
แล้วนกขี้ใส่มือ
อ่า
ก็มีโอกาสถ้านกตัวนั้นไม่สบายใช่ไหม
ติดเชื้อได้ อ่าคือไวรัส
ไวรัส
อ่า
แล้วก็
อีกไหมฮะ
ที่หนักก็คือไอตัวไข้หวัดนก
อือฮึ
นะครับยังไม่มีวัคซีนรักษา นะครับ แต่ข่าวดีคือเมืองไทยยังไม่มีคนเป็น
ยังไม่พบ ยังไม่พบ
ยังไม่พบยังไม่พบ
อ่ายังไม่พบ คือไม่มีการแพร่ระบาด
ยังไม่แพร่
อ่า
นกเขายังไม่บินมาหานกเรา
ส่วนมากนกพิราบนะผมว่าเยอะ <laughs> อ่า
เวลานกที่บินข้ามโซนมายังไม่คือนกที่ไม่สบายยังไม่มาหาเรา
ครับ อ่า
แต่ที่อเมริกาเนี่ยระบาดหนักจนกระทั่งไข่ไก่โหลหนึ่งเนี่ยประมาณ160 บาท
อือหือ
ก็ตกแล้วประมาณฟองละ10 กว่าบาท
ครับ
เพราะอะไรเพราะเขาฆ่าไก่เยอะมาก
ฆ่าไก่
ก็เลยไม่มีไข่ไก่
อ่าอ่า อ่า ก็คือเขาตัดต้นเหตุเลย
ไข่ แต่ต้นเหตุ
ฆ่าทิ้ง
เมื่อไม่นานมานี้เองที่ไข่ไก่ราคาสูงเพราะฉะนั้น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ประกอบ4สายพันธุ์รองก็คือ H1N1
ครับ
H3N2 H5N1 H7N9
อ่า อ่าฮะ
นะครับ สายพันธุ์ B ก็คือการระบาดระหว่างคนกับคน
อืม
Influenza B
มี A กับ B
A กับ B ใช่ครับ
อ่า
ทีนี้อยากรู้ไหมว่าไข้หวัดใหญ่รอบนี้มันต่างกับไข้หวัดธรรมดายังไง
ต่างกันยังไง หลายคนอาการบอกว่าอาการมันใกล้เคียงแล้วไม่รู้ตัวว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดธรรมดา
ครับ
ต่างกันยังไงครับ
โอเค รอบนี้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าสังเกตนะครับบางคนเนี่ยเป็นไข้รุมๆเฉยๆ
อา
ยังไม่ถ้าคนที่แข็งแรงเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยแข็งแรงเนี่ย
อืม
เป็นรุมๆเฉยๆตาเริ่มแฉะ ตาเริ่มแฉะ
อืมอันนี้คืออาการเริ่ม
ตาเริ่มแฉะเริ่มร้อนตาเริ่มร้อนแล้วเริ่มไอ
อืม
ไอแห้ง
ครับ
ไอแห้งแต่ไม่ไอมากนะ
อา
ไม่มีเสมหะ
อันนี้คืออาการของไข้หวัดใหญ่
ใหญ่ ช่วงแรกไม่มีเสมหะเสียงเริ่มแหบ
ประสบการณ์ตรงใช่ไหม
ใช่เสียงเริ่มแหบ
<laughs> พูดมา พูดมาคุณ
แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มมีเสมหะเสียงจะเริ่มหาย
ครับ ครับ
นั่นคือเราเป็นหนักละแล้วถ้าเป็นไข้นะครับก็จะไข้สูง 38-40
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือ เขาจะไม่มีน้ำมูก แต่จะมีการไอและมีเสมหะเสียงแหบ
อ๋อ
คือเขาบุกไปที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบนเลยนะครับก็เห็นเลยว่าจะมีการปวดหัว
ครับ อะฮะ
อาการจะเป็น 7-10 วัน
ไม่หายสักที
ไม่หายสักทีนะครับนี่คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
ครับ
หวัดธรรมดาก็คือมีไข้หรือไม่มีไข้มีน้ำมูก
อาอา
มีน้ำมูกเจ็บคอ
อา
มีเสมหะบ้างแต่จะไม่ไอเสียงจะไม่แห้ง
อือฮึ
ไอและเสียงแห้งเนี่ยคือหวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่ติดเชื้อทางบนหายใจส่วนบนละ
อา
นะครับแล้วก็เจ็บคอมีบ้างแต่นะครับแต่จะไม่เจ็บมากถึงเสียงแหบ
อะฮะ
แล้วก็ปวดหัวเนี่ยหวัดธรรมดามีน้อย
ครับ
7 วันหาย
คือทานยาถ้าเกิดทุกคนเป็นไข้หวัดธรรมดาคือทานยาประมาณไม่เกิน3วันก็หายแล้ว
ถูกทานยาพักผ่อน
โดยปกตินะ อาใช่
เสียงจะไม่แห้งจะไม่แหบใช่ครับ
ทานน้ำเยอะๆวิตามินซีเข้าช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อา
สังเกตว่าอาการไข้หวัดใหญ่จะปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับ
เสียงแห้งนะครับแล้วก็ไอแห้ง
อือฮึ
คัดจมูกแต่ไม่มีน้ำมูกอ่อนล้าอ่อนเพลียบางคนถึงกับอ้วก
อ๋อ
อ้วกก็คือหวัดลงไปที่กระเพาะเลย
รุนแรงเลยนะเพราะว่ารุนแรงเลยนะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นอ้วกด้วยต้องสันนิษฐานว่าติดโนโรไวรัสหรือเปล่า
ครับ ก้ำกึ่งอีก
อ่า
อาการมันเริ่มฟ้อง
ใช่แต่โนโรไวรัสจะมีปวดหัวท้องเสีย
อา ครับ ครับ
แต่ว่าไข้หวัดใหญ่จะไม่ท้องเสีย
อา
สายพันธุ์เอไม่ท้องเสียนะ
เป็น step by step เลยนะ
สเต็ปใช่
จากก้ำกึ่งว่าธรรมดาจะกลายเป็นใหญ่ใหญ่เสร็จเป็นโนโรไวรัสอีก
ใช่โนโรคือท้องเสียท้องเสียต้องไปหาหมอเพราะต้องเติมน้ำเกลือ
อา ครับ
ถ้าเป็นเด็กก็ต้องไปเติมน้ำเกลือเลยนะครับ
อืม
ทีนี้คนที่เป็นหนักถึงขั้นเสียชีวิตของตาเอสเนี่ยคือ
อาๆๆ
อาการเข้าหมดเลยไอตัวร้อนรุมๆปวดหัว
ครับ
นะครับแล้วก็มีเสมหะหนักเสียงแห้ง
อะฮะ อืม
ไม่ไปหาหมอมีอาการปอดบวม
อะฮะ
มีการอุดกั้นของปอด
การหายใจ
ปอดบวม หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน
โอ้
เฉียบพลันก็คือเสียหาย
อะฮะ
นะครับแล้วก็ คนที่เป็นโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันหัวใจอันเนี้ยพอออกซิเจนไม่เข้า น้ำตาลไม่สามารถจะ เขาเรียกว่าเลือดไม่สามารถจะบล็อกของที่ไม่ดีในร่างกายได้น้ำตาลสูงเนี่ย
อือฮึ
อาการรุนแรงเพิ่มขึ้น บางคนก็เรียกช็อกหมดสติไป
ครับ
นี่เป็นหวัดธรรมดานะ
อา
สุดท้ายถึงกับช็อกหมดสติเพราะว่าน้ำตาลสูงไขมันสูงออกซิเจนต่ำกว่า 90
ๆครับ อา คือ มันสวิงไปหมดเลย
สวิงไปเลย
เอาเป็นว่าสังเกตอาการคือประมาณ3วัน
3 วันแรกเห็น
ถ้าปกติ3วันทานยาทุกคนทานยาแก้ปวดและลดไข้ทานเสร็จปั๊บแล้วดีขึ้น
ครับ ครับ
ถือว่าโอเคผ่านแต่ถ้า5วันแล้วยังไม่ดีขึ้น
ใช่ใช่
ไปหาหมอเถอะ
3 วันกว่าๆก็เตรียมละเตรียมละ
มีผมมีประเภทแบบเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกินยาก็หาย3วันยังไม่รู้ตัว5วันกว่าจะรู้ตัวเริ่มไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับจะบอกว่าการที่วันที่3เราจะไปหาหมออย่างเมืองไทยเนี่ยเราเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแผนก
อืม ครับ
อายุรกรรมเนี่ยง่ายเลี้ยวได้แต่ของต้าเอสเนี่ยที่
อา
ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าการแพทย์เขาเนี่ยบางทีคุณหมอถ้าดูว่าเราไม่ได้เป็นอุบัติเหตุหนัก
อาๆครับ
เลือดไม่ไหลหรือรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแบบโคม่า
ครับ
หมอเขาดูว่าเราสามารถเดินได้พูดได้เขาอาจจะไม่รับรักษา
อา
ไม่ใช่ว่ามีเงินจะเข้าได้
ครับ
ผมเจอที่เกาหลี2 ครั้งที่เราไม่สบายแล้วอยากไปหาหมอ
อาๆอาๆซื้อเอง
สุดท้ายไปจบร้านขายยา เพื่อนผมไปอาหารเป็นพิษที่เกาหลี
อืม
คุยกับหมอไม่รู้เรื่องหมอบอกเป็นคนไทยก็ต้องไปนัด นัด3-4 วันกว่าจะนัดได้ก็บินกลับเรียบร้อย
อาๆ
ท้องเสียมาหากินเกลือแร่กินคาร์บอน
ๆครับ
ต้องเอาตัวรอดผ่านร้านขายยา มันอาจจะเป็นpolicy
อืม
ของประเทศเขาในการเข้ารักษาพยาบาลก็ได้
ถ้าไม่ฉุกเฉินหรือรุนแรงผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคือถ้าไม่ฉุกเฉินรุนแรงจริงเนี่ยอาจจะไม่มีการเปิดรับหรือการดูแลแต่มาตรฐานร้านขายยาผมคิดว่านะมาตรฐานร้านขายยาเขาอาจจะมีคือลักษณะมาตรฐานระดับหนึ่งแล้วล่ะที่ถ้าคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณสามารถดูแลตัวเองได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
การจัดยารักษาโรคของร้านขายยากับโรงพยาบาลต่างกัน
อะฮะ
ร้านขายยาไม่สามารถเติมน้ำเกลือให้เราได้
อา
ถ้าเราเป็นแบบขาดสารอาหารหรือท้องเสียรุนแรง
ครับ
ถ้าคือหน้าไม่ซีดไปเนี่ยเขาไม่ให้ admit
อืม
ใช่นี่
ความดันตกเอยนู่นนี่นั่นเอยถ้าเกิดรุนแรงเนี่ยคือเขาจะ
มี
admit ใช่ไหมครับ
แต่ก็ต้องรู้นะว่าเราอ่ะอยู่ที่เมืองนี้
ครับ
โรงพยาบาลไหนบ้างที่เราจะพอจะเข้าไปได้
อาอันนี้อะคุณพูดมาเสร็จปั๊บผมเรียกว่าเป็นทริกแล้วกันสำหรับใครที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
อ่า ครับ
ลองเช็กดูว่า1เนื่องจากโรงแรมสมมุติเราอยู่โรงแรมนี้
ครับ
สถานพยาบาลใกล้สุดอยู่ที่ไหน
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวคนจะดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวก่อน
ครับ
เช่าโรงแรมเพื่อใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแต่ลืมดูว่า ไอ้สถานพยาบาลน่ะมันมีไหมเออๆๆครับ
มีแล้วเราสามารถเข้าถึงได้ทันทีไหมหรือไม่ได้อย่าไปกับคุณพ่อคุณแม่ต้องสังวรไว้เสมอนะว่าถ้าเหตุฉุกเฉินเนี่ยเรามีเบอร์โรงพยาบาลใกล้ๆไหมถ้าอยู่หลายวัน
อา
บางทีโทรไปไม่มีใครรับสายนะครับ
ๆเออ
เราอย่าไปคาดหวังว่าการบริการ
Emergency call อะไรงี้ไม่ได้เลยนะเออ
เขาพูดภาษาญี่ปุ่นไหมภาษาเกาหลีไหม
ภาษาบ้านเขา
ใช่ครับ
ภาษากลางภาษาอังกฤษอะได้ขนาดไหนเออ
ใช่ครับ คือโรงพยาบาลในต่างจังหวัดของประเทศต่างประเทศเนี่ยบอกได้เลยว่าพูดภาษาอังกฤษได้น้อย
ครับ
ถึงพูดได้เขาก็อาจจะไม่รับเพราะถ้าเราไปเป็นอะไรโรงพยาบาลเขาอ่ะ
อืม
มันคือข้อกฎหมายที่เขาอ่ะดูแลเราไม่ดีเขาเลยพยายามจะเลือก ให้เราส่งไปโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนอยู่นอกเมืองญี่ปุ่นก็หายาก
ครับ
หายาก อันนี้เคสของตาเอสเป็นกรณีศึกษา ผมเคยไปไม่สบายที่อังกฤษ
ครับ
เขาบอกว่านัดล่วงหน้า 14 วัน เราไปอยู่แค่ 10 วัน
คิวแน่นเลยนะ
คิวแน่นแล้วก็มีคิวอื่นๆด้วยมัน
<chuckles> เออ
การแพทย์กับต่างประเทศเนี่ยไม่ได้ง่าย มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะครับ
อืม
จะต้องเข้าถึงให้ได้
ครับ
นี้พอเราคุยเรื่องไข้หวัดใหญ่กลับมานะครับ ถ้าเราปอดบวมที่ต่างประเทศ เราจะรู้ยังไงว่าปอดบวม
โอ้ดูยากนะเป็นยังไงคุณ
ต้องเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ยังไงก่อนเถอะ
ต้องเอ็กซเรย์ยังไง
เออ
โรงพยาบาลต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่น ก็ไม่อาจจะไม่มีเครื่องมือตัวนี้ก็ได้อาจจะไม่มี
ไม่มีแน่นอนเพราะว่าบางที่อาจจะไม่ครบด้วย
หรือหมอทำเอ็กซเรย์ต้องเป็นหมอเฉพาะทางที่ดูเรื่องรังสีเทคนิค
ครับ
ดังนั้นการที่เราไม่สบายต่างประเทศเนี่ยเดินทางก็ต้องมียา เช่นยาแก้อักเสบ
ครับ
ยา ที่ดูแลเรื่องคอ
อือฮึ
ตัวพ่นจมูก
อือฮึ
ตัวรักษาน้ำตาลในเลือด คาร์บอน การท้องเสีย โปรไบโอติก ต้องติดไป
อันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำสำหรับคนที่เดินทางในเคสแบบนี้นะครับในการเดินทางเนี่ยบางทีจะมียาประจำตัวเนาะบางคนมีนู่นนี่นั่น
ถูก ครับ ครับ
พวกวิตามินยาประจำตัวพกไปเถอะไม่เป็นไรเข้าประเทศเขาได้อยู่
เข้าได้ ถ้าไม่ใช่
<laughs> เข้าได้
ใบเขียว
อ่า
ไม่ใช่สายเขียวเนี่ยเข้าได้
สิ่งเสพติด
สิ่งเสพติดไม่ได้
มีบางทียาบางที่จะมีข้อห้ามห้ามเข้า
ครับ
บางที่นะครับบางประเทศเนี่ยอย่างเท่าที่รู้มานะบางอย่างที่มีสารนู่นนี่นั่นเนี่ยห้ามเข้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าเราไปต่างประเทศเนี่ยเราพกอะไรไปบ้างเพื่อการป้องกันตัวเองเบื้องต้น
ครับ คือส่วนใหญ่ยาที่เราพกไปอ่ะจะมีใบถ้าเราไปต่างประเทศอ่ะมีใบ
อืม
prescription นะครับใบอธิบายเรื่องยาเนี้ยให้กับทางเจ้าหน้าที่ว่าเม็ดขาวๆเนี่ยมันคือยาเนี่ยเขาดูหน้าเราก็รู้ว่าไม่ใช่ยาเสพติดแต่ใบเนี้ยเป็นใบที่บอกว่าไอ้ขาวเนี่ยพารา
อ่า มียาอะไรบ้าง
ไอ้ขาวเนี่ยมันคือการอธิบาย
อ่า
เขาจะรู้ว่าเขาเจอผู้โดยสารวันหนึ่งอ่ะหลายหมื่นคน
ครับ
หน้าตาเรากับของที่เราพกมากับรูปพรรณสันฐานเราเป็นเหตุเข้าใจได้ว่าเราพกของจริงเข้าไป
อ่า ครับ
แต่ถ้าไม่มีเลยขาวขาวหมดไม่มีคำอธิบายเลยก็เตรียมตัว
เพราะอย่างน้อยสมมติคนที่มีโรคประจำตัวจะมีซองยาหรือว่ากล่องยาปกติที่มีเรื่องของตัวสรรพคุณอยู่แล้วเอาตัวนั้นไปดูได้อาจจะไม่ต้องทำเขาเรียกว่าใบผมเรียกเขาเรียกว่าใบนะใบจำแนกหรือเปล่าในการเข้าประเทศเขาจะมีว่าคุณพกอะไรมาบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ครับ คือถ้าเป็นยาทั่วไปอ่ะเต็มที่เขาก็ทิ้ง
อืม
ถ้าไม่ยาเสพติดนี่เขาก็ทิ้งแต่เขาดูเราว่า ท้วมๆอย่างเงี้ย
อ่า
ลดกรดแน่นอน
อ่าหนึ่งความดันเบาหวาน
คงไม่ใช่ยาอย่างอื่น ใช่
ว่าไป
อันนี้ก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
ทีนี้กลับมาเรื่องว่าไวรัสตัวนี้มันแพร่ยังไงอยากรู้ไหม
นั่นดิ
อ่า
คือตั้งแต่ข่าว
ท่านคิดว่ายังไงท่านคิดว่ายังไง
ถ้าแพร่ผมว่าถ้าทางอากาศอะโดยส่วนมากพวกไอ้ไวรัสเนี่ยมันจะแพร่กระจายทางอากาศซะส่วนใหญ่อะ อันนี้คือเป็นเคสเดียวกันไหมฮะที่การแพร่กระจายแบบทางอากาศ
ไวรัสเนี่ยไอจาม
อ่าหนึ่งละ
ต้องใส่แมสถูกไหมสองสัมผัสพื้นผิวอย่างเงี้ยเราจับนั่งจับตลอดเวลาอย่างเงี้ยมีโอกาสแล้วมันขยี้ตา
ครับ อ่า ครับ
นี่ก็คือของเหลว
เอาเป็นว่าช่องเปิดตาจมูกปากหูหมด
ตัวนี้คือไวรัสตัวนี้
อ่า ติด
สายพันธุ์ A แพร่ง่าย
ครับ
เหมือนไวรัสทั่วๆไปแต่มีความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่
ครับ
ไม่แข็งแรง
อ่าฮะ
มีอีกอันหนึ่งก็คือเข้าห้องน้ำลูกบิดประตู
ครับ กรณีนี้คุณพูดหลายครั้งมาก
รูดประตู
ที่สัมผัสอะไรที่สัมผัสกับมือ
น้ำ ฮะ ใช่หรือต้องใช้ผ้าเปียกเช็ดให้สะอาด
ครับ
ที่เราคิดว่าไม่เป็นไรหรือไปกินอาหารด้วยกันกับคนที่ไม่รู้จัก
ช้อนกลาง
ช้อนกลาง
แยกนะ
ใช่หรือบินไปนะครับบินไปเนี่ยข้างๆเนี่ยไอตลอดเวลาเลยแล้วกินอาหารด้วยกันเนี่ยเขานั่งกับคือนั่งอย่างเงี้ยกินกินไอ้นี่จามปุ้ม
<laughs> ครับ เออ
มา
รัศมีของการจามผมว่าเกินเมตรหนึ่งนะ
ก็นั่งศอกชนศอกนะครับมีโอกาส business class ศอกชนศอกก็เป็น
อ่า ครับ อืม
eco ก็เป็นเพราะฉะนั้นข้างหลังจามมาข้างหน้า2
ครับ
เมตรเนี่ยแถวมัน
อ่า
เข่าเรากับหลังเขาห่างกันแถวเพราะฉะนั้นนั่งเครื่องกินอาหารก็ใส่แมสให้เรียบร้อยกินอาหารก็พยายามดูคนข้างๆให้เขาทานเสร็จก่อนก็ได้แล้วค่อยตามเขาไม่ได้เก็บถาดแล้วหรอก
ครับ อ่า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 
ลูกเรือน่ะ กินให้เสร็จเครื่องยังไม่ลงเลยเราค่อยกินครับเรียบร้อยแล้วก็ปิดแมส
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ชนแก้วให้ระวังแก้วสัมผัสกัน
อืม
นะครับการติดเชื้อมันติดได้ง่ายมากเพราะโรคเขาไม่มีสีแดงสีเขียว
อ่า
เขาใสๆลอยมา
ทุกอย่างเต็มไปหมดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอ่า
ครับ ใช่ใช่ครับนี้วิธีการที่เราป้องกันที่เราเห็นแต่สิ่งที่เราทำได้คือ
ครับ
กระตุ้นภูมิคุ้มกัน
หนึ่ง
กินอาหารดีๆ
ฉีดวัคซีน
วัคซีนฉีดวัคซีนนะ
วัคซีนป้องกันฉีดวัคซีนป้องกันก่อน
ไม่เกิน 2,500 2ล้างมือบ่อยๆใส่แมส
ครับ ครับ อ่า
3เลี่ยงที่มีคนแน่น
ครับ
4กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นไม่กินหวานไม่กินมัน
อือหือ
ไม่กินดิบ ไม่กินดิบ
<laughs> เออเออ
ลาบท่านน่ะต้องสุก
สุกสุกผมทานสุกอยู่ทานสุกนอกจากบางร้านที่ว่าเออไว้ใจได้ผมทานดิบ
สุก แล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงให้ดื่มน้ำมากๆเข้าไว้
<laughs> ครับ
ยอมลุกเข้าห้องน้ำหน่อย
สองขวดสองขวด1,500 500 ml
ใช่
2,500 ซีซีคือมันสองขวดใหญ่
ใช่ครับ
ปกติ
ต้องบอกว่าข่าวเนี้ยพอต้าเอสเสียชีวิตเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมีรายงานสำนักข่าวหลายสำนักข่าวเลยว่า
อืม
คนติดเป็นล้าน
ครับ
แล้วคนเมืองไทยก็ติดหลายแสน
อืม
ไอ้สายพันธุ์นี้
อืม
นะครับบางคลินิกเนี่ยติดวันละ100กว่าคน
อ่าฮะ
นะครับที่โอซาก้าเนี่ย70กว่าคนนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวเลขไม่ได้ลดลงเพราะว่าอากาศมันหนาวปีนี้อากาศหนาวเย็นกว่าปกตินะครับ
ใช่ฮะ
ผู้ใหญ่อ่ะอายุมากๆ60อ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดินทาง
ครับ
พอไม่ค่อยเดินทางเขาก็ไม่ค่อยติด
น้อยไง
อ่า
ไม่มีแรงจะเดินทางได้ด้วยมั้ง
ใช่ อยู่บ้านปลีกวิเวก
<laughs> เอออยู่บ้านอ่า
วัยรุ่นเด็กๆโรงเรียนอนุบาลเนอร์เซอรี่อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
ครับ อ่า อ่า
แข็งแรงแต่ว่าติดเชื้อได้
อืม
แล้วไปแพร่ไปอยู่ที่บ้าน
มีหลายมีว่ามีการแพร่กระจายในหลายพื้นที่แต่ยังไม่หนักถ้าเรารู้สึกรู้ตัวว่าเราป้องกันได้
ครับ
นะครับ
WHO บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนเป็นทั่วโลกถึง5ล้านคน
อืม
เสียชีวิตเกือบ 3-4 แสนคน
อือหือ
ครับแล้วก็ในออสเตรเลียมีคน ติดเชื้อตัวนี้มากกว่า 4 แสน
อืม เยอะทีเดียว
ใช่มันเชื้อจะมาธรรมดาแต่ถ้าเราไม่แข็งแรงนะครับเราไม่มีภูมินะครับเราไม่ได้ใส่ใจอาหาร
ครับ
สุขอนามัยไม่ดีเขาจะนำ ร่างกายเราไปอยู่ในช่วงที่ภูมิตก
มีส่วนเรื่องของตัวหนึ่งเขาเรียกว่าคือหนึ่งสภาพร่างกายที่อ่อนแอ
ครับ
โดยไม่รู้ตัวด้วย
ภูมิตกนอนน้อยเครียดทำงานหนัก
อา อา
แล้วก็เจอหวัดโถมเข้ามาโชคดีกว่านั้น มีโรคประจำตัวอยู่แล้วมานันใจคราวนี้ไปไวเลยครับ
อืม ครับ
ต้องฝากทุกท่านว่าพักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำให้มากอย่าเครียดมากนะครับแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
พยายามรักษาภูมิคุ้มกันให้ดีนะครับ
ดูแลตัวเองให้เยอะ
ให้ดีใช่ให้เยอะแล้วก็อย่าเครียด
ครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงแออัด
อืม
ร้านลาบลุงนินของท่านอ่ะมันจะมีใบพลูคาว
ละไม่ใช่ลาบเลยคือลาบทุกประเภทเราจะมีคือพวกเขาเรียกว่าผักแกล้ม
ผั
ผักแกล้ม
กเคียง
ผักขี้ผักขี้เหล็กผักนู่นเนี่ยผักชีฝรั่งแล้วแต่ร้านที่มีทานเป็นยังไงล่ะคุณภูคาวก็อร่อยนะ
อ่า ครับ พลูคาวมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแต่ต้องบอกว่าถ้าใบพลูคาวที่เขาเก็บมา
ครับ เก็บสด
เก็บสดมาจะมีความคาวมากขึ้น
อา อา
ผมก็นึกไม่ออกว่าทำไมต้องกินหมูลาบหมูกับพลูคาวเพราะมันคาวกับคาวแต่คนส่วนใหญ่ชอบกิน
อืม มันจี๊ดจ๊าดดีนะผมว่ามันจี๊ดนะผมทานผมก็ทาน
ขึ้นจมูก
อาๆ
แต่กลิ่นคาวใบพลูคาวมันคาวเหมือนเลือดหมูสด
อา
แต่คนก็หยิบกิน
ความเข้มข้น
เข้มข้น หยิบกินนะครับ
<chuckles> หลีกเลี่ยงการใช้เลือดสดครับคือเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม
อ่า คือผมมองมุมเดียวว่าใบพลูคาวเนี่ยมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระสูง
อา
สามารถไปฆ่าเชื้อบางรายการในลาบหมูสดได้
อา
เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนที่เท่าที่นึกออกนะ
อาๆ
เพราะว่ามีการเขามีรายงานว่าใบพลูคาวสามารถ จัดการความเฉียบพลันของเชื้อไวรัสบางประเภทได้เพราะฉะนั้นก็เลยกินแหนมกับลาบหมูสดลาบวัวสด
ครับ อาก็คือ
เป็นที่มา
มันก็เหมือนกับแหนมเนืองอะทำไมผักเป็นเต็มตะกร้าเลยอันนี้ก็คือเหมือนกันคือคนสมัยก่อนอะเขาเลือกทาน
อ่า ครับ
ผักข้างรั้วผักข้างบ้านที่ปลูกเนี่ยจริงๆมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะทานไม่ทานแค่นั้นเอง
ครับ
ถูกไหมครับ
ต้
เออ
องดูนิดนึงว่าผักที่เราเอามาทานข้างหน้าสดไหม
สด สดและสะอาดไหม
แล้วลองพลิกหลังใบดูบางทีเนี่ย
อาดูด้วยดูด้วย
ของแถมเป็นแพรเลยนะครับแบบขาวๆเล็กๆน่ารัก
อันนี้คือเรื่องของแต่ละร้านแล้วล่ะ <chuckles>
นะพยายามเลี่ยง พยายามเลี่ยงนั้นเราจะกินใบที่สวยก็พลิกดูหลังใบบางทีอาจจะรีบบางร้านจะรีบล้างไม่สะอาด
ครับ อืม
หรือเจ้าหน้าที่อาจจะบางทีอาจจะลืมล้างเห็นว่าเราหิวก็ยกมาให้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพลิกหลังใบ หรือใบผลใบเขียวๆที่เป็นใบ ผักบุ้ง
ครับ
กรอบๆก็ส่องปล้องนิดนึง
อะฮะ
บางทีข้างในอาจจะมีบางอย่างฝากมาในปล้องผักบุ้งก็ได้
พระท่านว่าเนี่ยจงพิจารณาอาหารในการทานแต่ละครั้งทานอย่างมีสติอร่อยก็จริงแต่ให้มีสติในการทานด้วย
ครับ ครับ slow down นิดนึงเพราะว่าผักสดเนี่ย นอกจากปลอดสารแล้ว
ครับ
พอสะอาดแล้วแมลงเขาก็มาด้วย
อา
สัตว์ผักก็มาด้วยแต่ถ้าไม่สะอาดมีปนเปื้อนไม่มีแมลงแต่เราก็ได้สารเคมีเข้าร่างกาย
อา อา
ถูกไหมฮะ
ให้เลือกเอา
เลือกเอางั้นเราก็ต้องพยายามเข้าร้านอาหารที่ได้มาตรฐานอาหารสะอาดมีการคัดสรรหรือร้านประจำนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ดูซิว่าเขาใบผักสดเขาสังเกตไหมผักอ่ะ
อืม
ล้างยังไงไม่ให้ช้ำ
อืม ยังไงอ่ะ
ล้างยังไงไม่ให้ช้ำผมก็อยากรู้
อ่า
แล้วเขาบอกว่าสะอาดด้วยแต่ว่า
ใครรู้นะฮะช่วยคอมเมนต์ผมหน่อย
ผักสดล้างยังไงให้ใบไม่เขียวไม่ช้ำผมก็อยากรู้
<laughs> เอางี้ไหม อ่า เน้นกินไงส่วนมากเน้นกินแต่ไม่ค่อยเน้นทำ
ผมว่าเข้าไปอบโอโซนก็ EP นี้ใส่ใจสุขภาพนะครับร้านลาบอร่อยหลายร้านแต่ว่าจะกินแล้วก็ลองดูหน้าใบหลังใบนิดนึง
<laughs> อ่า อ่า แล้วแต่ความชอบแหละคือพิจารณาตัวเองแล้วกันว่าทานอะไรแล้วก็ดูด้วยแล้วกันนะครับสุขภาพของเราอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะครับว่าคุณจะเลือกไปทางไหนเราสองคนอ่ะพูดคุยในหัวข้อต่างๆแหละเพราะอะไรหนึ่งมาอยู่ที่สุขภาพตัวเองครับตัวเราเองดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นมันจะดีที่สุดนะครับพอแล้วเนาะฉันเริ่มหิวข้าวแล้วเพราะคุณบอกว่าลาบฉันเริ่มอยากกินลาบแล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อ่ะโอเควันนี้คงนี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใน
ครับ
EP ต่อไปนะครับเราจะคุยเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามแล้วกันครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนก็ได้ครับเราจะออกไม่เป็นเวลาฮะตัดเสร็จเมื่อไหร่ออนเมื่อนั้นนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกับพวกเราได้นะครับสองคนไปก่อนดีกว่านะหิวข้าวนะคุณพูดมาเนี่ย
ครับ
<laughs> โอเคครับทุกคนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ